สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จงานแต่งชาวบ้าน ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2448 นายแพทย์หลวงได้ถวายคำแนะนำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงว่างเว้นจากการบริหารราชการแผ่นดินสักระยะหนึ่ง หลังจากประชวรจนต้องพักฟื้น และหากได้เสด็จออกไปทรงสำราญพระอิริยาบถตามพระราชอัธยาศัยในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทได้โดยสะดวก ก็จะเป็นการดีต่อพระพลานามัย สมเด็จพระเจ้าหลวงจึงเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และถือโอกาสนี้ออกเยี่ยมเยียนราษฎรในชนบทโดยทางชลมารค เป็นกระบวนเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำ ทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน ดังที่เรียกกันว่าประพาสต้น เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎร โดยไม่มีการตกแต่งรับเสด็จ และทรงไต่ถามความทุกข์สุขด้วยพระองค์เอง ในคราวหนึ่งที่เสด็จประพาสหัวเมืองทางตะวันออก ขากลับทรงแวะนมัสการพระสมุทรเจดีย์ ทรงเห็นว่ายังมีเวลาเหลือกว่าจะถึงเวลาเสวยพระกยาหาร จึงรับสั่งให้เรือกลไฟ ลากเรือกรรเชียงพระที่นั่งไปประพาสในคลองตาเด็ด ซึ่งเป็นคลองเล็กๆอยู่ฝั่งเมืองสมุทรปราการ ทรงทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรทั้งสองฝั่งคลอง จนถึงหน้าบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง มีผู้คนชุมนุมโห่ร้องกันอย่างสนุกสนาน จึงรับสั่งให้เรือกรรเชียงพระที่นั่งเข้าเทียบท่า แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปบนลานที่ขบวนแห่กำลังมา เจ้าของบ้านเห็นผู้ดีบางกอกขึ้นมาเยือน ก็เข้ามาต้อนรับและเชื้อเชิญขึ้นบนบ้าน ทรงไต่ถามก็ทราบความว่าเป็นงานแต่งงาน แต่เมื่อทอดพระเนตรเห็นแต่ละคนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าปอนๆ ของที่แห่มาก็มีแต่ถาดผลไม้ ไม่มีเงินทองหรือของมีค่าแต่อย่างใด เมื่อขึ้นไปประทับบนบ้านที่จัดไว้เป็นที่รับขันหมาก จึงรับสั่งถามเจ้าของบ้านว่ามีสินสอดทองมั่นเท่าไหร่ ได้รับคำตอบว่าไม่มีเลยเจ้าค่ะ เจ้าของบ้านบอกและอธิบายว่า เจ้าบ่าวชื่อจีนใช้ เป็นลูกจีน เกิดในเมืองไทย อายุ 28 ปี ส่วนเจ้าสาวเป็นมอญ ชื่อเจิง อายุ 25 ปี มีอาชีพรับจ้างด้วยกันทั้งคู่ เพื่อนบ้านเห็นว่ารักใคร่กัน และต่างก็ขยันทำมาหากิน จึงเรี่ยรายจัดงานให้ตามมีตามเกิด เมื่อขบวนขันหมากขึ้นมาถึงบนเรือน ครั้งเห็นชายแปลกหน้าท่าทางเป็นผู้ดีบางกอกนั่งอยู่ ก็มองด้วยความสงสัย และรู้สึกคุ้นๆหน้า แต่พอจำได้เท่านั้น ของที่อยู่ในมือก็หล่นลงพื้น ยืนตกตะลึง ยายเจ้าของบ้านหันไปเอ็ดว่าทำไมซุ่มซ่ามมิรู้จักอายคนบางกอกที่เขาแวะมาบ้าง แต่เมื่อชายคนนั้นก้มกระซิบที่หู ยายเจ้าของบ้านก็หันมาดู พลันก็เกิดอาการตกตะลึงตัวสั่น รีบก้มลงกราบด้วยความตกใจและดีใจจนทำอะไรไม่ถูก ขบวนขันหมากก็รวนเร มีรับสั่งให้ทำตัวกันตามสบาย ให้ขบวนขันหมากขึ้นกันมาให้หมด แล้วให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเข้าเฝ้า เมื่อเจ้าบ่าวชัยกับเจ้าสาวเจิงหมอบกราบที่พระบาท ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโอวาทในการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างผัวเมีย และให้เจ้าของบ้านลงไปบอกกับคนในเรือ ให้นำเงินมา2 ชั่ง ใส่ถุงมาถุงละชั่ง พระราชทานแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนละถุง ทั้งคู่ซึ่งหาเช้ากินค่ำ ได้รับเงินรวมกัน 160 บาท ก็เป็นการเปลี่ยนฐานะไปในทันที งานแต่งงานของคนยากไร้ ก็กลายเป็นงานวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ ถูกจารึกไว้เล่าต่อๆกันมา ทำให้คนฟังได้รับความสุขในวันวิวาห์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้น นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย แม้แต่ในช่วงเวลาที่หมอหลวงถวายคำแนะนำให้พักผ่อนพระวรกาย เพื่อพระพลานามัย ก็ยังทรงใช้เวลาช่วงนี้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในชนบท เพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่และความเดือดร้อนของพวกเขา ด้วยความรักและความห่วงใย เช่นเดียวกับที่ราษฎรรักพระองค์ เล่ากันต่อมาว่า เมื่อนายชัยและนางเจิงมีฐานะดีขึ้น ทุกอาทิตย์นางเจิงก็มักจะแต่งกายดี ห่มสบายเรียบร้อย นำผลไม้มากรุงเทพ มาฝากเจ้านายลูกหลานที่ได้เข้าทำงานเป็นข้าราชบริพารเสมอ